12 กันยายนนี้ค่ะ BigC เปิดรับโครงการ Management Trainee ชื่อว่า Young Management Trainee หรือ YMT ซึ่งเป็นโอกาสของคนที่จบใหม่จบมาอายุไม่เกิน 30 ปี แล้วใครก็ตามที่กังวลภาษาอังกฤษพลาดไม่ได้เพราะที่นี่สัมภาษณ์ภาษาไทย ทีนี้มาดูกันว่าถ้าไปค่ะที่นี่จะมีการวางการเติบโตยังไงบ้างพี่ลักษณ์ที่นี่จะเริ่มจากการเป็น trainee ขึ้นเป็น Specialist จนขึ้นไปถึงการเป็น Manager เพราะเขาคาดหวังจะปั้นพวกเราเป็น Future Leader จนถึงขั้นการเป็น Manager ในอนาคต ซึ่งพี่ลักษณ์ก็จะบอกว่าภายใน 2 ปีมีโอกาสนะที่เราจะสามารถเติบโตจนเป็น Future Leader ที่เป็น Manager ในอนาคตกับเขาได้ เพราะฉะนั้นการวางการโตถือว่าดี กลับมาค่ะ แปลว่าใครที่อยากจะสมัครที่นี่ ต้องมองเห็นชัดเจนว่าตัวเองอยากจะเติบโตในหน้าของการทำงานสาย Retail สาย store เพราะเราจะได้ทำใกล้เคียงกับสิ่งนี้ ทีนี้กลับมาว่าแล้ว process การคัดเลือกมีอะไรบ้างล่ะพี่ลักษณ์ process ในการคัดเลือกของที่นี่ 1 ครูต้องทำข้อสอบ ข้อสอบที่เขาใช้ออนไลน์ assessment จะมี2 part 1คือ attitude test ไม่ได้วัดคะแนนออกมาเป็นค่าภาวะผู้นำ2ก็คือ ability test ability test ที่นี่ใช้ข้อสอบ LSP ซึ่ง LSP เป็นข้อสอบที่วัด3 part 1 numerical วัดคณิตศาสตร์ทั่วไป 2 ก็คือกลุ่ม logical คือภาพ ภาพต่อไปคือภาพอะไร 3 ก็คือเกี่ยวกับ verbal ถามนะคะว่ามันจริงเท็จหรือตอบไม่ได้ประมาณค่าไม่ได้ ซึ่งจะเป็นลักษณะนี้ข้อสอบถูกจับด้วยเวลาและเป็นภาษาไทย เพราะฉะนั้นถ้าใครสอบผ่านจะได้ไปต่อในรอบถัดไปคือการ assessment 1 วัน ซึ่ง assessment 1 วันมีอะไรบ้างพี่ลักษณ์ Assessment Day 1 วันจะมีการคัดเลือกทำงานกลุ่ม แล้วก็มีการ Final Interview การสัมภาษณ์ พี่ลักษณ์ให้trick เล็กๆ ใครจะไปที่นี่ การทำงานกลุ่ม สาย store ต้องไปเตรียมนะ คุณต้องไปเดิน store เขาก่อน คุณต้องไปเดินอะไร คุณต้องไปเดิน store นะ สายใกล้เคียงกับเขาของตัว BigC เองมี store ไหนใกล้บ้านไปเดินกับเขาได้เลย ไปดูเทียบกับอะไรบ้างโลตัสถือว่าโลตัสแมคโครหรือว่าและไปดูของท็อปไปดูกูเม่มาร์เก็ตต่างๆ เพื่อหาไอเดียในการ suggest และพัฒนาองค์กรเพราะนั้นไปเดิน store ก่อนที่จะไปสัมภาษณ์เสมอ และไปเตรียมศึกษาเรื่องของ P&L คืองบกำไรขาดทุนไว้ด้วย มีโอกาสที่คุณจะต้องถูกถามเรื่องนี้หรือทำเคสเกี่ยวกับเรื่องนี้ และที่สำคัญก็คือว่าที่นี่ถ้าเดิมที่ผ่านมาเขาชอบไม่ทำเคส innovation เกี่ยวกับอะไรได้บ้าง การพัฒนาถือว่าการต้องไปเปิดประเทศ การต้องไปเปิด store ในพื้นที่ใหม่ๆ ในภาคใหม่ๆ จะทำยังไงได้บ้างให้มันบูมให้มันติดตลาดหรือผลักดันยอดขาย ส่วนใหญ่ที่นี่จะเน้นการผลักดันยอดขาย เพราะฉะนั้นไปเตรียมมาว่าคุณคิดว่าจะทำยังไง how จะทำให้เขาขายได้ขายดีมากกว่าเดิม นี่คือ trick เล็ก ๆ ที่พี่ลักษณ์ให้พวกเรา ซึ่งใครจะไปที่นี่ถ้าเป็นรอบบ่ายจะเป็นการสัมภาษณ์เดี่ยวตอบคำถามเกี่ยวกับตัวเอง ใครจะไปที่นี่ให้ใช้เซตหนังสือ MT ที่วางการจ่ายไม่เกิน 50K ปกติ 40K พี่ลักษณ์จะบอกงี้ว่า เน้นให้ใช้เซตหนังสือหรือคอร์สเรียนออนไลน์คุณไปเองได้เลยนะ เพราะในรอบปี 2023-2024 เซตหนังสือเข้า MT กลุ่มเหล่านี้ได้เยอะมากๆ จนปี 2025 พี่ลักษณ์ไม่ได้โฟกัสพูดถึงโครงการเหล่านี้แล้ว แต่ใดๆก็จะบอกว่ายังให้ความสำคัญอยู่ แต่คุณต้องไปอะไรไปเตรียมเอง มี 1 เวอร์ชันเซตหนังสือหนังสือประกอบไปด้วย2 part 1 แบบฝึก self test 130 ข้อเอาไปเตรียมทำข้อสอบไปทุกโครงการ ส่วนถ้าเป็น part นี้ LSP ในเล่มนี้อาจจะมีไม่มาก แต่คุณสามารถประยุกต์ใช้กับทั้งเล่มได้เลย 2 คือตัว Young Blood Young Blood เป็นการปูพื้นฐาน mindset และสิ่งที่คุณต้องมีก่อนไปสัมภาษณ์ mindset สำคัญมากๆ อะไรคือภาวะผู้นำที่เขาตามหาในตัวผู้สมัครที่สำคัญ Young Blood จะมีเทคนิคท้ายเล่มให้ว่า how จะทำยังไงให้คุณสามารถผ่านแต่รอบไปได้ ที่สำคัญก็คือว่าถ้าซื้อแบบเซ็ตคุณจะได้ Assessment Day Brief 30 นาทีไปฟังฟรีๆว่า 1 วันที่เขาคัด Assessment คุณจะต้องไปนำส่งในทิศทางไหนบ้าง พี่ลักให้trick เล็กๆไป อาจจะไม่ลึกเท่าคอร์สเรียนออนไลน์มันคนละเรื่อง คอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นตัว Young Blood เนี่ยมันยาวมากมันคนละเรื่องเลยเพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่าอย่างน้อยๆคุณได้กิมมิกกลับไป แต่ถ้าใครจะใช้เตรียมเข้า MT หลายโครงการ หรืออยากจะ all in จริงๆ แต่เป็นเวอร์ชั่นที่เตรียมไปเอง ก็ให้ใช้คอร์สเรียนออนไลน์ตอนนี้มันมีspecial price อยู่ คอร์สเรียนออนไลน์จะแถมเซตหนังสือ 2 เล่มมูลค่าพันกว่าบาทนี้ไปด้วยนะ ซึ่งราคาของคอร์สเรียนออนไลน์ก็ยังอยู่ใน budget หลักพัน เพราะฉะนั้นจะบอกว่าใครที่จะซื้อเซตหนังสือคุณ up skill อีกนิดนึง คุณ up level อีกนิดนึงไปซื้อคอร์สเรียนออนไลน์ เพราะคุณสามารถเอามาใช้กับ MT ได้ทุกโครงการทั้งรอบของการทำงานกลุ่ม และรอบของการสัมภาษณ์ต่อให้จบไม่ตรงสายมันมีวิธีการของมันว่า how ทำยังไงให้ผ่านเข้ารอบนั้นให้ได้ ส่วนใครที่กังวลมากๆ พี่ลักหนูไม่เอาเวอร์ชันคอร์สเรียนออนไลน์หนูกังวลมาก ก็ให้เรียนคลาสสอนสด ซึ่งคุณควรเรียน 5 day และแจ้งว่าพี่ลักหนูจะไปที่นี่ให้ปรับคอร์สสำหรับการไปที่นี่เลย เพราะ day 1 เราจะฝึกทำข้อสอบ LSP กัน หลังจากนั้นเราจะเรียนเรื่อง leadership skill ว่าไปนำส่งการทำงานกลุ่มสัมภาษณ์เดี่ยวไงได้บ้าง 3 ฝึก storytelling จะต้องฝึกพูดนำส่งให้เขารู้จักเราได้มากขึ้น 4 คือการฝึกทำอะไรบ้าง พี่ลักจะหนีบเรื่องการวิเคราะห์เคสไปให้เรา เพราะเดี๋ยวเราต้องใช้ และสุดท้ายคือ role assessment การสัมภาษณ์ ใครจะไปที่นี่เวอร์ชัน all in แบบเรียนสอนสดให้เรียนเป็น 5 day ซึ่งพี่ลักจะบอกว่า 5 day เหมาะกับการไป MT กลุ่มที่จะต้องการความมั่นใจมากขึ้น หรืออยากฝึกไหวพริบกับตัวเอง skill ที่มากขึ้นเพราะว่าอะไร คอร์สเรียนออนไลน์จะได้ความรู้แต่ไม่ได้การฝึกฝนคุณขาดกระจกสะท้อน ส่วนคลาสสอนสดพี่ลักสามารถ feedback เราได้ ซึ่งอะไรที่เราสามารถปรับได้อยู่ พี่ลักจะ role play ให้เราฟังให้ได้ยินให้ได้เห็น ซึ่งมันทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้นทำให้ลักจะบอกว่าเลือกเวอร์ชั่นที่match กับตัวเองได้เลยใดๆใครจะไปที่นี่ ที่นี่เป็นที่หนึ่งที่เปิดโอกาสให้คนอายุ 30 ปียังสมัครได้ซึ่งน้อยมากๆพระพี่ลักจะบอกว่าใครที่อายุเยอะแล้ว แล้วคิดว่ากังวลภาษาอังกฤษด้วย แล้วอายุก็เกินแล้วสมัคร MT ที่ไหนได้ยาก ให้สมัครที่นี่ เพราะที่นี่ต่อให้คุณเริ่มต้นจากการที่เงินเดือนอาจจะไม่สูงมาก ที่นี่วางการจ่ายประมาณ 35 จนถึงประมาณ 40K นิดๆ ขึ้นอยู่กับเรานะเวลาไปจะจ่ายกันประมาณนี้ ซึ่งถ้าสมมุติเราบอกว่าเราเงินเดือนเยอะแล้วล่ะแต่ประเด็นก็คือว่าอยากจะพุ่งที่การโต ยอมอดทนสักนิดนึงในช่วงฝึกปี 2 ปีนี้ ถ้าคุณทำได้คุณจะได้ขึ้น manager แล้วก้าวกระโดด แล้วเงินมันจะโตตามตัวอยู่ดี เพราะฉะนั้นจุดที่จะพัฒนาอย่าเพิ่งโฟกัส position แต่โฟกัสที่ตัวเรานี่แหละว่า skill หรือทักษะหรือ value พยายามพัฒนา value ตัวเองแล้วตัวเงินมันจะตามมาเอง เพราะฉะนั้นจะบอกว่าใครจะไปที่นี่ก็พลาดไม่ได้เพราะสัมภาษณ์ภาษาไทย อนาคตข้างหน้า ก็โตเป็นทั้งหน้าบ้านหลังบ้านได้ เพราะฉะนั้นใครจะไปที่นี่แนะนำมาก ๆ วันนี้ใครที่จะปรึกษาเรื่องนี้สามารถปรึกษาพี่ลักษณ์ได้ฟรีที่หน้าโปรไฟล์ วันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ